ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่สมหวังต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่11มีนาคม67ลาวพัฒนาออก204 856ครับส่วนเลขล่างก็ออก48เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะครับพี่น้อง ครับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูด9กับ2เน้นที่9 9กับบ่มานะพี่น้อง2กับบ่มา ก็หลุดไป นะครับ เอามาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับชุดวินก็มีแต่6กับ8นะครับบ่มี3บ่มี4บ่มี5เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ ที่13มีนาคม2567ลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับมาเบิ่งครับบนล่างนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด1 กับ 9นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง 0 1 2 6 7 8 9 1 2 3 7ตัว ชุดวินเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งปูจับคู่ให้พี่น้อง 1 7 1 9 5 9 9 7นะครับ 70 72 89 ชัดบ่พี่น้องชัดเจนบ่น้อ ครับ19ตัวเดียว
เอาของข่อยมันขึ้นลบ
ครับเน้นที่19ตัวเดียวพี่น้อง ครับก็มีเลข3ตัวนะพี่น้อง1 7 9 7 9 1 1 9 7นะครับ ที่จริงก็เลขตัวเดียวกันนี่พี่น้องแต่ว่าปูซับ6ประตูนะครับ7 1 9 9 1 7 9 7 1นะครับ ครับปูเนี่ยเห็น719นะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเด้อพี่น้องเนาะวันพุธที่13มีนาคม2567ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับ บนล่างวิ่งรูด1กับ9มานำกันนะพี่น้อง1กับ9ปูเพิ่นเน้นที่19ตัวเดียว ครับชุดวินนะครับเด้อ0 1 2 6 7 8 9เนาะชุดวินเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนปูจับคู่ให้ก็ตามนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ปูบ่เน้น เฮามักเฮาเก่าได้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำครับแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ช่องใหม่ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ พ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มากดติดตามให้แล้ว ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม